สวัสดีครับเพื่อนๆ จะมาแนะนำแอพพลิเคชันนะครับ ชื่อ Google Lens นะครับ เป็นตัวช่วยให้เราค้นหาสิ่งต่างๆ ได้คำตอบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เปิดหน้าจอมือถือขึ้นมานะครับ เป็นตัวเลนส์นะครับ เราต้องการหาภาพที่เราไม่รู้จักนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปนะครับ ที่เราไปพบเจอมานะครับ จากในกล้องใน Facebook หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้รับคำตอบนะครับว่าภาพที่เราถ่ายมานั้นชื่ออะไรนะครับ อย่างที่จะให้ดูตอนนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ก็เดินผ่านไปก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ เราก็มาส่องดูนะครับ ค้นหาดูนะครับเป็นต้นอะไรนะครับ เอาภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็จะบอกมานะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เพื่อนๆ คนไปเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดครับเพื่อนๆ มันก็จะเห็นเป็นภาพต้นนี้นะครับ ภาพนี้นะครับ ก็ชื่อต้นกระตังใบนะครับ เพื่อนๆ ลักษณะใกล้เคียงกันเลยครับ เป็นตัวช่วยนะครับ ในการทำคอนเทนต์นะครับ บางทีเราไปถ่ายมาเราก็ไม่รู้จักว่าเป็นอะไร เป็นสิ่งของก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ลองไปใช้ดูนะครับ เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ